ผมธวัช สายสมครับสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์กรมการพัฒนาชุมชนต้องขอบคุณสหกรณ์ออมทรัพย์ครับที่ได้มีการโครงการดีๆในการส่งเสริมอาชีพของสมาชิกผมได้ส่งโครงการสวนผักคุณยายซึ่งเป็นสวนผักที่เราปลูกผักก็คุยกับคุณแม่อยู่นะครับว่าเราครอบครัวเราส่งเสริมปลูกผักเนี่ยบางครั้งมันก็มีความเสี่ยงครับเสี่ยงเรื่องดินฟ้าอากาศเสี่ยงเรื่องโรคแมลง แต่ว่าในความเสี่ยงก็มีความสุขก็คือความสุขที่มีลูกหลานสมาชิกในครัวเรือนได้กินผักปลอดสารเรามีกิจกรรมร่วมกันระหว่างพ่อแม่ลูกหลานเรามีในการแบ่งปันให้กับคนข้างบ้านและตอนนี้เราก็มีการส่งเสริมการตลาด พอดีตลาดของเรามีทั้งออนไลน์ออฟไลน์ และตอนนี้เราก็ได้รับทุนจากกรมการพัฒนาชุมชนที่เอาไปส่งเสริมอาชีพและขยายอาชีพ ดังนั้นสวนผักก็มีทั้งความเสี่ยงและความสุขเสี่ยงเรื่องโรคแมลงลมฟ้าอากาศแต่ความสุขที่เราได้ก็คือครอบครัวและการแบ่งปันแล้วก็ความสุขในการทำอาชีพผมก็คิดว่าสวนผักคุณยายก็จะทำให้ดีที่สุดแล้วก็จะขยายผลให้ดีที่สุดครับแล้วเราจะมาติดตามว่าสวนผักคุณยายจะมีความพัฒนาและก็สร้างความมั่นคงแล้วก็จะอาจจะเป็นอีกแนวหนึ่งให้คนในสมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์หรือพี่น้องประชาชนทั่วไปสามารถที่เอาไปประกอบอาชีพได้ครับยินดีที่จะ สนับสนุนทุกๆอย่างครับขอบคุณครับ
วันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวสวนผักเล็กๆ สวนผักในบ้านของคุณยายกู้ใสสม คุณยายวัย 78 ปีกันค่ะ คุณยายใช้พื้นที่รอบๆบริเวณบ้าน เนรมิตให้เป็นสวนแห่งการเรียนรู้แบบไม่ตั้งใจ ให้กับลูกหลานได้อย่างแยบยล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 สวนผักคุณยาย กลายเป็นแหล่งเรียนรู้ทักษะชีวิต ให้กับลูกหลานและเพื่อนบ้านได้เป็นอย่างดี ผักที่ปลูกรอบๆบ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผักพื้นเมือง ผักที่เป็นเครื่องปรุง และสมุนไพรต่างๆ พอสถานการณ์โควิดเข้ามา คุณยายก็เพิ่มการปลูกผักที่หลานๆชอบทาน คือผักสลัด ต้นอ่อนทานตะวัน ต้นอ่อนผักบุ้ง แปลงผักของคุณยายก็จะมีความหลากหลาย เริ่มจากแปลงผักบนดิน ใช้กล่องโฟมที่มีอยู่ประยุกต์เป็นกระบะปลูกผัก ปลูกผักในกระถางล้อรถยนต์ จนถึงการปลูกผักแบบแปลงผักยกพื้น พบว่าประหยัดเวลาในการกำจัดวัชพืช สามารถบำรุงดินได้ง่าย ใช้น้ำในการรดน้ำผักไม่มาก การทำงานร่วมกันในสวนผักคุณยาย เป็นเรื่องที่สร้างรอยยิ้ม ให้กับครอบครัวของเราเป็นอย่างยิ่ง เพราะสวนผักเปรียบเสมือนห้องวิจัยของผู้ใหญ่ ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ของเด็กๆ ในหลายๆขั้นตอน เช่น การเตรียมดิน เราใส่ใจเรื่องการปรุงดินเป็นพิเศษ เราเลือกเลี้ยงไส้เดือน เพื่อทำปุ๋ยไส้เดือน ให้คุณยายได้นำมาใส่แปลงผัก แทนการใช้ปุ๋ยเคมี ทำน้ำหมักนมสด และการทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง การเพาะต้นกล้า การคัดเมล็ดพันธุ์ จะใช้เมล็ดพันธุ์ผักออร์แกนิก ขั้นตอนการปลูก ทุกคนในครอบครัวใช้เวลาช่วงเย็นปลูกผักร่วมกันอย่างสนุกสนาน ผลผลิตจากสวนผักคุณยาย ก็ส่งตรงถึงห้องครัวทุกวัน และเมื่อมีแขกมาเยี่ยมที่บ้าน ก็มักจะกลายเป็นของฝากติดไม้ติดมือไป แจกจ่ายเพื่อนบ้าน และยังเป็นการแลกเปลี่ยนพืชผักกันโดยปริยาย ซึ่งสร้างบรรยากาศที่เหมือนเมื่อในอดีต ลูกหลานได้เรียนรู้การแบ่งปันโดยปริยาย และเมื่อเหลือจากการแบ่งปันแล้ว ก็สามารถนำไปจำหน่ายได้ ปัจจุบันสวนผักคุณยาย กลายเป็นสวนผักปลอดสารพิษ ที่เป็นที่รู้จักของชาวบ้านหมู่บ้านแท่นทอง ตลอดจนถึงกลุ่มคนที่รักการบริโภคผักปลอดสารพิษ ได้จัดทำ Facebook Fanpage สวนผักคุณยาย OMA'S Garden ขึ้น เพื่อบันทึกเรื่องราวความทรงจำของสวนผัก และส่งต่อผักปลอดสารพิษให้แก่คนในชุมชนอีกด้วย ยิ่งกว่าสิ่งอื่นใด คือลูกหลานได้ซึมซับเรียนรู้ทักษะชีวิต ผ่านความรักคำสั่งสอนของคุณยาย ทุกขั้นตอนที่เราใช้เวลาคุณภาพร่วมกัน และนี่คือเสน่ห์ของวิถีชีวิตชนบทที่แท้จริง